เราเชื่อกันว่าการศึกษาต้องนำไปสู่การปลดปล่อย ทำให้มนุษย์ได้ค้นพบกับศักยภาพของตนเอง ได้เข้าใจชีวิตด้านในของตนเองที่มากกว่าตัวความรู้หรือวิชาชีพเฉพาะ เพื่อให้มนุษย์สามารถเชื่อมโยงตนเองเข้ากับผู้อื่น เข้ากับโลกและสิ่งแวดล้อม เกิดความเป็นอิสระความสุข ความรัก ความผูกพันต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสิ่ง หรืออีกในหนึ่งก็คือ มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวมีจริงหรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ และกระบวนการเรียนรู้ที่เรียกว่าจิตตปัญญาศึกษา จะเป็นคำตอบได้หรือไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต ครั้งนี้ยังต่อเนื่องกับครั้งก่อนที่เราพูดคุยกันเรื่อง ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ด้วยจิตตปัญญาศึกษา แต่ครั้งนี้เราจะลงไปสู่ประสบการณ์ตรง จากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยรังสิต ท่านที่เรียนเชิญสนทนากันต่อเนื่องจากครั้งก่อนนะครับท่านเป็นคณบดีคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยรังสิต ดร.วรชาติเฉิดชมจันทร์สวัสดีครั้งครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมเข้าใจเรื่องกายภาพเนี่ยนะ อย่างเช่นเวลาผมเจ็บเอวนะฮะเขาก็ให้ไปทำกายภาพ
ครับ ครับ
ผมตอนแรกผมก็เชื่อมกันไม่ต่อนะ <laughs> จิตปัญญาศึกษามันเป็นยังไงอาจารย์
มีคนถามผมเยอะมากเลยครับว่า อาจารย์วิชาชีพอาจารย์เนี่ยพูดถึงอยู่แล้วโดยชื่อมันบอกเลยเป็นกายภาพ
อ่า บางทีก็นวดบางทีก็อบนะอาจารย์นะ
มันเป็นเรื่องทางกาย ใช่ครับ เป็นเรื่องทางกายแท้ๆ แต่อาจารย์ทำไมมาทำเรื่องภายในเยอะมาก
อ่า
ผมก็บอกผมถึงบอกผมก็ยกภูเขาน้ำแข็งอีกเหมือนเดิมแหละครับว่า
ฮะฮะ
จริงๆกายที่มันเจ็บปวดส่วนหนึ่งเนี่ย มันมาจาก
เออ
ใจที่มันมีบางอย่างที่มันอาจจะไม่คอนเน็กกับกายบางอย่าง
ใช่ใช่ อันนี้ยอมรับอยู่
นะครับและที่สำคัญมากๆที่เราให้ความสำคัญที่เริ่มต้นที่ใจ
ฮะ
เพราะว่าเราต้องการผลิตเด็กหรือผลิตคน
ฮะ
ที่สามารถไปดูแลกายคนอื่นด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์
เออ
ฉะนั้นใจเขาต้องเป็นใจที่สมบูรณ์พอสมควรฉะนั้นเป็นคนที่สมบูรณ์
ไม่ใช่หน้าบึ้งตึง
ใช่ครับ
ไม่ยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ไม่ใช่มองเห็นแค่เห็นคนเป็นเป็นแค่ร่างกายบางหนึ่งแล้วก็ทำมันผ่านๆไป
เป็นสินค้า
เป็นสินค้าเป็นอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับผม <chuckles>
เพราะฉะนั้นคนที่ไปทำงานด้านนี้
ใช่
ก็ควรจะต้องเข้าใจเรื่องภายในตัวเอง
มากๆเลยครับ
แล้วก็เข้าใจเรื่องภายในของคนไข้คนป่วย
คนไข้ด้วย ถูกเลยครับ
ขณะเดียวกันคนไข้คนป่วยก็ต้องการสิ่งนี้ด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ไปอบ ไม่นวดใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใหม่ไหมหมายถึงว่าคณะกายภาพบำบัดเนี่ยนะคิดเรื่องนี้สอนเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นมานานหรือยัง
จริงๆเราทำเรื่องนี้ย้อนหลังไปประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับ
เจ็ดปีเลยเหรอฮะ
เจ็ดปีแต่เรายังไม่ได้เริ่มต้นเข้าสู่จิตตปัญญาจริงๆเราจะเริ่มเข้าสู่จิตตปัญญาเนี่ยประมาณปีที่สาม
ห้า
ปีปีปีสองปีแรกเนี่ยเราทำกระบวนการของอาจารย์กันก่อน
อ๋อ
ง่ายๆว่าเรามองแล้วว่าการศึกษาเนี่ยถ้าเรายังศึกษาเป็น input base เนี่ย
ห้าฮะ
เด็กนักศึกษาเรามาแบบนี้เนี่ยแล้วเราอยากจะให้ออกไปเป็นนักกายบำบัดที่ดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์เนี่ย
ห้า ห้าฮะ
กับเด็ก Gen Gen Y Gen Z เนี้ย
ห้าฮะ
โหยากมากฉะนั้น
ห้าฮะ
เราคิดว่าเราต้องเราต้องปรับกลยุทธ์ของเราทั้งทั้งคณะเลยทีนี้ถ้าจะไปทั้งคณะได้นั่นหมายความว่าอาจารย์ทุกคนคอมมิตร่วมกัน
ปรับที่อาจารย์ก่อน ห้าฮะ ห้า
เราก็ต้องมานั่งทำกระบวนการกันก่อนทำเรื่องงานพลังกลุ่มแล้วก็ความสุข
ห้า ฮะ อืม
งั้นหมายความว่าอาจารย์จะสอนให้เด็ก อิ่มเอบอิ่มเอิบดื่มด่ำด้วยความสุขได้อาจารย์ต้องมีความสุขในการทำงานก่อน
อิห้าฮะ ใช่ใช่
ก็ไปทำเรื่องของความสุขของอาจารย์กันก่อนเลย
โอ้ตรงนี้ผลข้างเคียงมีค่ามากเลยนะ
ใช่ครับ
ให้คนทำงานมีความสุขด้วยเนี่ยนะไม่ใช่เพียงแค่อา
ใช่ครับ เริ่มต้นตรงนั้นก่อนเลยครับ พอตรงนั้นประมาณสองปีเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเข้าปีที่สาม
ห้าฮะ
สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเราจัด กระบวนการ training ของอาจารย์เป็น ที โอ ที ฮะ
ห้าฮะ
train อาจารย์เพื่อให้อาจารย์เปลี่ยนจากครูหรือเปลี่ยนจากอาจารย์ที่ไปยืนสอนหน้าชั้นเป็น input base
ห้า
แต่เปลี่ยนเป็นโค้ชแทน
อันนี้คล้ายๆธรรมาธิปไตยอาร์
ใช่เลยครับใช่ใช่เลยธรรมาธิปไตยก็ใช้โมเดลแบบนี้เหมือนกัน
เอสยูหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าห้า ห้าห้าห้า
ในในวิธีการแบบนี้เหมือนกัน
ห้า
คืออาจารย์ไม่ใช่เป็นคนสอนแล้วล่ะแต่อาจารย์เป็นคนจัดกระบวนการแล้ว
ห้า
จัดกระบวนการอย่างที่ผมว่าหัวใจสำคัญของจิตตปัญญาศึกษาคือต้องให้เด็กผ่านประสบการณ์ตรงฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องออกแบบกระบวนการให้เด็กมีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นได้
ห้า ห้า
ก็ฝึกเนี่ย สี่ห้าปีมาเนี่ย
อาจารย์เจ็ดปีในความหมายของอาจารย์เนี่ยเฉพาะมหาวิทยาลัยรังสิตหรือว่าตอนนี้เป็นกระแสร่วมของคณะกายภาพบำบัดต่างๆ
ทำกระบวนการ อ๋อ ตอนนี้ ในคณะกายบำบัดต่างๆเนี่ยมีรังสิตเราเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ประมาณสองปีที่ผ่านมานี้มหิดลซึ่งเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่เป็นกายบำบัดอันดับแรกของประเทศไทยเริ่มให้ความสนใจเริ่มปรับหลักสูตรไปมีจิตตปัญญาเข้ามาแล้วแล้วก็ล่าสุดนี่เองผมเพิ่งไป
ห้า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  อ๋อ
นำเสนออันนี้ใน คอนโซเทียมฮะสภาคณบดีอะไรต่างๆก็ทุกๆสถาบันเห็นด้วยแล้วก็จะจัดกระบวนการนี้ให้กับผู้บริหารของสภาวิชาชีพทั้งหมดเลย
ห้า ห้าห้า ห้า โอ
ทั่วประเทศ สิบเจ็ด
้
ที่ทั่วประเทศในการเรียนรู้เรื่องจิตปัญญาเพื่อที่จะเริ่มนำสู่การเรียนการสอนในวิชาชีพการบำบัดทั่วประเทศแล้ว
โอ้ โอ้รังสิตนี้มีเรื่องเด่นๆเยอะนะ
นี่กำลังเริ่มขยาย <laughs> ก็เป็นเป็นเป็น
<laughs>
pioneer แต่มันไม่นี่นี่คือในวิชาชีพนะครับ
ห้าห้า ห้าห้า
แต่สิ่งที่เรา ถูกแตกลายออกไปเยอะพอสมควรผมถูกดึงให้ไปสอนพัฒนาครูในระดับประถม
ห้าห้า ไม่ใช่เกี่ยวกับกายภาพก็ได้อ่า
และระดับมัธยมไม่ได้เกี่ยวเลยเอาเอาแนวคิดแบบนี้ไปพัฒนาพัฒนาศักยภาพของครูให้คุณครูสามารถจัดกระบวนการกับเด็กได้
ห้าห้า ห้าห้า ห้าห้าห้า
เหมือนกัน
อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ช่วยลงรายละเอียดอีกสักระดับหนึ่งเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับการศึกษาร่วมกันในอีกหลายๆที่
ครับ
การที่จะเตรียมอาจารย์อย่างที่อาจารย์ว่าในสองปีแรกแล้วก็ยังมีการอบรมแลกเปลี่ยนกันมาอยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังทีว่ายกประเด็นยังไงทำกันยังไง แล้วยากไหมกับบางทีคนอายุมากยากกว่าเด็กด้วยซ้ำนะ
<laughs> อาจจะเป็นข้อดีของที่คณะผมก็ได้ส่วนใหญ่อาจารย์เด็กๆนะครับ
ฮะฮะ อ๋อ
ก็จะก็ก็ ก็จะง่ายหน่อย <laughs> convince ง่ายหน่อยนะครับ
<laughs>
เริ่มแรกเลยคือ เผอิญโชคดีจังหวะนั้นเนี่ยเราได้ renovate คณะพอดี
ฮะ
ฉะนั้นเราออกแบบห้องใหม่เลย เป็นออกแบบเป็นห้องที่เราสามารถที่จะเห็นกันอยู่ตรงไหนเราก็มองเห็นกันได้
อ๋อ ฮะ
เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้เราสามารถเห็นกัน แต่เห็นกันไม่ได้เห็นเห็นร่างกายกัน
ฮะ
แต่เราจะเห็นความรู้สึกกัน เห็นความทุกข์สุขของคนอื่นกัน
โอ้งี้เราก็ซ่อนความรู้สึกไม่ได้เลยดิ
<laughs> ก็คงประมาณนั้น แต่จริงๆไม่ได้ต้องการที่จะไปนั่งจับผิด แต่เราเห็นรู้ว่า
<laughs>
เมื่อบางคนมีความทุกข์หรือมีความมีความไม่ไม่
ฮะ
ไม่โอเคในบางช่วงเวลาเนี่ย
ครับ
คนอื่นสามารถที่จะ approach ได้ง่ายขึ้น
อา
ต่างกับสมัยก่อนที่ห้องพักเป็น
ช่วยความคิดกันได้
ใช่ ห้องพักเป็นห้องห้องเนี่ย มันถูกปิดล้อมอ่ะ
ฮะ
มันถูกขังอยู่ ขังตัวเอง ขังความรู้สึกตัวเองขังความคิด
เออ
แล้วยังปิดกั้นคนอื่นไม่ให้เข้าอีก
ฮะ
เราเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากรูปธรรมก็คือเราปรับภูมิทัศน์ของคณะใหม่
ไม่มีใคร
ให้สามารถ
โหวตไม่มีใครโวยว่าเขาเสียความเป็นอิสระเหรอความเป็นตัวตนของเขา
เออ แรกๆคงมีครับ
ฮะ
แต่นั้นใช้อำนาจเหนือแล้ว <laughs> อำนาจเหนือในการปรับแต่แต่แต่เราทำความเข้าใจร่วมกันนะฮะแต่ทุกคนก็โอเคครับโอเค
<laughs> ฮะ ฮะฮะ
แล้วก็ห้องที่เราใหญ่ที่สุดคือห้องประชุม
อืม
เพราะเวลาประชุมเราประชุมร่วมกันทั้งหมด
ฮะ
เป็น พี แอล ซี ร่วมเป็น Professional Learning Community ของพวกเรา
พอเห็นความรู้สึกกันก็คงต้องมีมากกว่านั้นเพราะว่าบางคนเห็นความรู้สึกแล้วก็เฉย
อ่ามันที่สำคัญมากมันต้อง connect กันนะครับ
ๆฮะฮะฮะ
เห็นมันไม่พอฮะต้อง
ฮะฮะ
connect กันให้ได้
ฮะ
เสร็จแล้วก็เราก็ เราก็ไป ทำกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเรียนรู้ตัวเอง ที่สำคัญที่สุดที่เราให้ความสำคัญมากๆคือ อาจารย์ต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่า อาจารย์เป็นคนยังไง
ฮะ
อาจารย์อยู่ในความหมายชีวิตของอาจารย์คืออะไร
อืม
เป้าหมายชีวิตของอาจารย์คืออะไร
ฮะ
อาจารย์อยากจะไปยังไง อยากจะมีความสุขกับแบบไหน รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงก่อน ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานทั้งหมดด้วย
ฮะ
เพื่อนร่วมงานก็เป็นยังไง
ฮะ
เพื่อที่จะเวลาทำงานร่วมกันจะอยู่ด้วยกันได้
ตรงนี้เป็นหลักสูตรไหม
ตรงนี้ไม่ได้เป็นหลักสูตรเลยครับ
ฮะ
เป็นเป็นกิจกรรมนอก นอกเหนือมหาวิทยาลัย แล้วก็
อ๋อ
นอก เขาเรียกอะไรบัญชีการฝึกอบรมที่มหาวิทยาลัยมีไว้เหมือนกัน
ที่ว่าเป็นหลักสูตรนั้นหมายถึงว่าเราจะกระตุ้นให้คนเขาคิด ว่าสื่อสารกันยังไงนะแล้วแคร์ความรู้สึกกันเรียนรู้กันเนี่ย
อ๋อ
มันมันต้องมีสูตรอะไรไหม
อ๋อมีหมายถึงว่าเวลาหลักสูตรของการจัดกิจกรรมพวกนี้ใช่มีครับมีครับ
ห้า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  อา
ซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเสมสิกขาลัยอะฮะ
ห้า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 
ที่เขามาช่วยทำกระบวนการแบบนี้ให้กับเรา
ห้าห้า
นะครับนี่นี่นี่ผมรูปธรรมคือรูปแรกที่ลงรายละเอียดก็คือ
ครับครับ
พัฒตัวอาจารย์ก่อน
ห้า
เสร็จแล้วก็มาฝึกกระบวนการเรียนรู้ของของอาจารย์
ห้า
จากนั้นสิ่งที่แรกที่สำคัญมากๆเลย ฝึกทักษะการเป็นกระบวนกรให้กับอาจารย์ก่อนง่ายๆก็ฝึกความเป็นครู
อา ห้าห้าห้า
แต่เป็นครูพันธุ์ใหม่ที่ไม่ได้ครูแบบฝึกว่าใช้
ครับ
PowerPoint ยังไงเขียนอันนี้คอร์ส
ห้า
syllabus ยังไง แต่ฝึกกระบวนกร
ห้า
วิธีการฝึกอันแรกที่เราให้ความสำคัญคือ
ห้า
ฝึกการฟังของครูก่อน
ฮะ
deep listening
ไม่ใช่อยากจะพูดให้เด็กฟังอย่างเดียว
ใช่ อาจารย์ต้องเปลี่ยนใหม่คือฟังให้เป็นแล้ว ฟังด้วยหัวใจเป็น deep listening อะไรเงี้ยฝึกทักษะการจับประเด็น
ฮะ
ฝึกทักษะการตั้งคำถาม
ครับ
ฝึกวิธีคิดของครู และที่สำคัญมากคือฝึกความมั่นคงของครู ที่เชื่อมโยงกับงานพลังกลุ่มมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
ฮะ ผ่านมาเจ็ดปีนี่ราบรื่นดี
ไม่ลืมครับ
ไม่ลื่น <laughs>
<laughs> ไม่ลืมปัญหาก็คืออาจารย์ก็ มาส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องย้ายไป เช่นแต่งงานไปก็ลาออกไป
อา ฮะ
ก็จะมีอาจารย์ใหม่เข้ามา พออาจารย์ใหม่เข้ามามันอยู่ระหว่างก็เริ่มกันใหม่ฉะนั้นเจ็ดปีจริง
ฮะ ก็เริ่มกันใหม่อีก อา
ๆ แล้วถ้าฝึกจริงๆเนี่ยภายในสองปีก็เสร็จ
ฮะ ฮะ
complete นะฮะ แต่ต้องเจ็ดปีเพราะว่านี่แหละ
ครับ
เดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังอีกหนึ่งก้าวเดินหน้าไปสองก้าวถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าว
ใช่ๆฮะ
อย่างเงี้ยจนกระทั่งปีนี้เพิ่งจะครบ ครบสูตรปีนี้
ฮะๆ
แล้วก็เริ่มเดินเต็มเกือบเกือบเต็มสูบ
พึงพอใจแล้วในระดับ
ยัง ด้วยจิตปัญญาทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับแต่
ฮะๆๆๆ
ผล ผมคิดว่าเรายังไปได้ไกลกว่านี้อีก
ครับ
ไปกันนี้นั่นหมายความว่าคุณภาพของเด็กจะดีกว่านี้ได้อีก
ฮะ
ได้อีก
เรียนถามอาจารย์เรื่องอาจารย์แล้วเรื่องนักศึกษาล่ะ
ส่วนนักศึกษาเนี่ยเราให้เป็นความสำคัญ พอๆกับอาจารย์เลยในขณะที่อาจารย์ฝึกเราจัดกิจกรรม
ฮะ
คงวางโครงสร้างกิจกรรมอันนึงกับเด็กไว้เลย
ฮะ
โครงสร้างเรามีโครงสร้างที่อยู่เป็นเขาเรียก intra curriculum activity กับ extra curriculum activity
ฮะ
เรามีกิจกรรมในหลักสูตรและนอกหลักสูตร
ฮะ
ในนอกหลักสูตรก่อนละกัน เราวาง milestone ไว้เป็นชั้นปีเลย
ฮะ
ปีหนึ่งเราจัดกิจกรรมมาเข้าค่าย
ฮะ
เรื่องนี้ปีสองกิจกรรมเข้าค่าย ปีสามกิจกรรมเข้าค่าย แล้วก็ปีสี่เข้าค่าย
ฮะ ฮะ
ปีหนึ่งเราจัดกิจกรรมเข้าค่ายเรื่องของเหมือนกันเด็กครูต้องสอนเรียนรู้เรื่องตนเองเหมือนกัน
ฮะ
เด็กก็ต้องไปเรียนรู้ตนเองเหมือนกัน
ก็เช่นกัน ฮะๆ
เรื่องพวกนี้ก่อน ปี ปีสองเราก็เข้าค่ายเรื่องของ เรื่องของการทำงานเป็นทีม
ฮะ
พอปีสามเรื่องของภาวะผู้นำ
ฮะ
เรื่องของการใช้อำนาจ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เขาตกล่อง
อา เรา มักจะชอบใช้อำนาจกันทั้งนั้นอา
ถูกต้อง ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เขาตกล่อง
ฮะๆๆ
แล้วสุดท้ายปีสี่ก่อนที่พาเขาไปเรียนในวิชาการบัตรชุมชนคือ ให้เขาไปใกล้ชิดกับความตายนิดนึง ไปเรียนรู้ความรู้สึกของคนที่ต้องตาย
อ๋อ
หรือคนที่ใกล้ตาย
ไม่ใช่ว่าตัวเขาเองต้องใกล้ตายก่อนนะ
ก็พาเขาไปรู้สึกตรงนั้นเลยครับ
ไปเรียนรู้จากคนอื่น <laughs>
พาเขาไปรู้สึกว่า ความตายมันเป็นยังไง เขาจะได้เป็นมิตรกับความตายได้
ฮะๆๆฮะ
แล้วเขาจะสามารถจะไปดูแลคนไข้ได้
ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวด้วย
ฮะ
นี่นี่คือ extra curriculum นะ
ครับ
ส่วนใน intra curriculum เราจะใช้ทุกจังหวะของการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ในแนวจิตปัญญาศึกษาทั้งหมดเลย ไม่ได้ทำเป็นแบบพิธีกรรม
ฮะๆๆ
แต่หมายความว่าทุกกิจกรรมที่ทำเกิดจากกระบวนการที่เด็กต้องมานั่งใคร่ครวญนั่งเรียนรู้
เออ
นั่งถอดบทเรียนอะไรบางอย่างที่
ครับ
เชื่อมโยงกับชีวิตเขาอะครับผม
ลำบากไหมที่เด็กเขาต้องปรับตัว
ลำบากครับ
ฮะ
ลำบากมากเพราะว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของเด็กสมัยใหม่
ฮะ
ใช่ไหมครับชอบ ไม่ชอบสื่อสารอะไรยาวๆ
ฮะ
ไม่ชอบอยู่นั่งนิ่งๆอะไรยาวๆไม่นอบไม่ชอบฟังอะไรยาวๆ
ฮะ ใช่
ชอบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเปลี่ยนเร็ว
เฟซบุ๊กสั้นๆสั้นๆอา
สั้นๆส่ง message สั้นๆ keyword ใช้ รูปสติกเกอร์อะไรแทนความรู้สึกหมดงั้นเด็กจะมีตัวอื่นที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองผ่านเครื่องมือสื่อสาร
ฮะฮะ ใช่ ใช่
แต่กระบวนการจิตปัญญาศึกษาเนี่ยเปิดเปิดพื้นที่ให้เด็กถ่ายทอดความรู้สึกตัวเอง ผ่านการพูดผ่านการสัมผัสกับคนอื่นด้วย
ฮะ ฮะฮะซึ่งยุ่งยากกว่า
อันนี้เด็ก ยากกว่า แต่ แต่เราค่อนข้างพอใจกับเด็กยุคนี้นะครับ ผมเข้าใจว่า
ฮะ
เด็ก ต่อ ที่รู้สึกว่าอาจจะไม่โฟลว์ในช่วงแรกเพราะว่าชีวิตเขาไม่เคยผ่านเรื่องพวกนี้
ฮะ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 
ถ้า เราพาเขามาอยู่เรื่องนี้บ้างให้เขา ดื่มด่ำกับเรื่องแบบนี้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เขาบอกว่าเขามีความสุขกับเรื่องแบบนี้มาก
ครับผม
หลาย ๆ ครั้งเขาเรียกร้องขอแบบนี้ด้วยซ้ำฮะ
ฮะฮะ ตรงนี้เองก็คงจะต้องขอให้อาจารย์ได้ขยาย ซึ่งจะบวกรวมกับที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนก็คือเรื่องมีโครงการกับสามจังหวัดภาคใต้
ครับ ครับ
ในช่วงหน้านะอาจารย์นะครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับกำลังน่าติดตามนะครับ และขอติดตามต่อพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ